ท่านพี่น้องที่เคารพครับรอบค่ำ ขอเจอกันแป๊บหนึ่ง เพราะว่าติดภารกิจอยู่ข้างนอก ท่านพี่น้องครับ ก็เป็นอันว่า คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ได้ตัดสินใจ ที่จะเข้าร่วมรัฐบาล ของอนุทินเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวรายละเอียดก็คงจะเขา ก็คงจะมีข้อตกลงกัน เดี๋ยวก็คงจะได้แถลงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกัน วันนี้ก็อยากจะทราบความคิดเห็น ว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย มีความเห็นเป็นอย่างไร เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ถ้าเห็นด้วยก็ขอความเห็น ถ้าไม่เห็นด้วยก็ขอความเห็นเช่นกันนะครับ ก็ถือว่า ทุกอย่างก็เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองซึ่งได้เสียงข้างมาก ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรม ที่เขาจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็เชิญชวน พรรคการเมืองต่างๆมาร่วม เบื้องต้นเสียงก็จะต้องเกินครึ่ง พอเกินครึ่งไปปุ๊บก็ต้องดูว่า ทำอย่างไรจะให้มีเสถียรภาพมากที่สุด ซึ่งพรรคการเมืองก็มีข้อจำกัดนะครับ ก็มีไม่กี่พรรคนอกจากภูมิใจไทยก็มีเพื่อไทย จากนั้นพรรคประชาชนเขาก็ ปฏิเสธแล้วว่าเขาจะไม่ร่วมรัฐบาลกับนายอนุทินชาญวีรกูล ก็เหลือพรรคอีกพรรคก็เหลือพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาธิปัตย์ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทย ว่าเฉพาะพรรคเพื่อไทย แล้วพรรคเล็กต่างๆที่แถลงเข้าร่วมรัฐบาลก่อนหน้านี้ ก็ขณะนี้ยังไม่ถึงสามร้อยเสียง ถ้ามีพรรคประชาธิปัตย์เติมเข้าไปอีกก็ถึงถ้าเขาจะไม่เอาพรรค กล้าธรรม แต่ถ้ามีภูมิใจไทยมีเพื่อไทยและกล้าธรรมสามพรรคนี้ ก็ถือว่าเสียง สามร้อยยี่สิบกว่าเสียง แล้วถ้าบวกพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยอีก ก็ถือว่า เสียงท่วมท้น จากนั้นก็จะไปดูว่าการแบ่งสรรปันส่วนอัตราส่วน จำนวนสส กี่คน ต่อรัฐมนตรีหนึ่งคน วันนี้เราก็ได้เห็น บทบาท หน้าที่ของอาจารย์เชนนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่ง ก็ได้นำทีมเข้าไป ดูแล้วก็สง่าภาคภูมิ <laughs> นะครับนะฮะผมถึงได้บอกว่า <coughs> นอกจากผมชื่นชม อดีตนายกทักษิณชินวัตร อีกท่านหนึ่งขณะนี้ก็คือ ว่าที่นายก ของพรรคเพื่อไทย คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนนวงศ์สวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็ขอมาทักทายไว้เพียงเท่านี้ จากนี้ก็ขอฟังความเห็นจากทุกท่านนะครับ ว่าท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เห็นด้วยมีความเห็นอย่างไร และมี <coughs> และไม่เห็นด้วยนั้นมีความเห็นอย่างไรนะครับ รอบนี้ก็ขอ ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็พบกันเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ